สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำข้อดีและข้อจำกัดของการใช้รถบรรทุก6ล้อรับจ้างเพื่อขนของ ข้อดีของรถ6ล้อรับจ้างขนของ คือเป็นรถบรรทุกที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งมีความกว้าง 2 เมตร 20 เซนติเมตร ความยาวของพื้นที่บรรทุกของ 6.50 เมตร และมีพื้นที่ความสูงจากพื้นกระบะ 2 เมตร 20 เซนติเมตร รถทุกคันจะมีผ้าใบติดไปกับรถเพื่อคุมเวลาขึ้นสินค้าเสร็จ ช่วยป้องกันแดดกันลมหรือจากภัยธรรมชาติอื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง รถ6ล้อบรรทุกของรับจ้าง สามารถบรรทุกสินค้าได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีความยาว เช่นเหล็ก ไม้ไผ่ หรือท่อ PE และสามารถขนย้ายเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ ขนเฟอร์นิเจอร์ จัดบูธตามห้าง ขนของเพื่อย้ายบ้าน ย้ายสำนักงาน หรือส่งสินค้าทั่วไป ข้อจำกัดของการบรรทุกสินค้า น้ำหนักสินค้าและตัวรถรวมกันไม่เกิน 15 ตัน และช่วงเวลาที่รถบรรทุกห้ามวิ่ง 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า และช่วงบ่าย บ่าย 3 ถึง 3 ทุ่ม รถบรรทุกขนาดใหญ่ เช่นรถ 6 ล้อขึ้นไป ห้ามวิ่งบนท้องถนน และข้อจำกัดอีกข้อคือรถบรรทุกขนาดใหญ่ ไม่สามารถเข้ารับสินค้าในซอยแคบหรือซอยขนาดเล็กได้ เพราะจะทำให้การจราจรในซอยติดขัด หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อรับจ้าง เพื่อขนของให้กับลูกค้า ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลเพื่อส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 093-665-1464 สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทีมงานของผมด้วยครับ สวัสดีครับ